พี่ครับพี่ครับ ทำหัวนิ่งๆไว้นะครับเดี๋ยวอาจจะบาดเจ็บกว่าเดิม
พวกคุณผมไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ
เชื่อผมนะครับ
เออพี่กระเป๋าตังค์พี่ตก นี่นะครับ
ขอบคุณครับ
รีบพาคนบาดเจ็บไปโรงพยาบาลเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
ไปครับ ไป
เร็ว
ไปไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไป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 
ขอบคุณนะครับแต่ผมไม่ได้เป็นอะไรมากเลยนะ
ไม่ได้ค่ะยังไงคุณก็ต้องไปตรวจเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลก่อนเพื่อความปลอดภัยของคุณ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวผมให้ค่าน้ำใจนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับ พวกเราทำเพื่อช่วยเหลือสังคมไม่ได้ทำเพื่อเงินครับ
สังคมเราโชคดีมากเลยนะครับที่มีคนดีแบบพวกคุณ
ครับ
ออกรถเร็วค่ะ
ไปเลยพี่
คนไข้มีแค่แผลถลอกนิดหน่อยครับ เดี๋ยวชำระเงินแล้วกลับบ้านได้เลย
ครับ เอา เงินหายไปไหนเนี่ย ก่อนหน้านั้นยังอยู่เลย หรือว่าที่หน่วยกู้ภัย หมอครับงั้นเดี๋ยวผมขอโอนใจนะครับ
ครับ
เฮ้ย วันนี้ได้มาเท่าไหร่วะ
ได้มาเก้าพันพี่ เออพี่อังแล้วพี่ได้ทรัพย์สินอย่างอื่นไหม
ไม่มีแล้วมีแค่นี้แหละอ้วนนั้นจนจะตาย
เออได้เท่านี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวจะแบ่งให้คนละสามพัน เอาไป
ของฉันก่อน
เอาไป
ครับ
วันนี้มีเงินกินเหล้าแล้วเว้ย
พี่ครับ
มีอะไรน้อง
ตอนที่พวกพี่มาช่วยผมเห็นเงินในกระเป๋าตังค์ผมไหมครับ คือมันหายไปหมดเลยครับ
อัง มึงเป็นคนเก็บกระเป๋าตังค์ไม่ใช่เหรอ เห็นเงินไหม
ผมก็ไม่รู้นะครับพอเก็บได้ผมก็คืนใส่พี่เขาแล้ว
ไม่มีนะ
มันจะหายไปไหนได้
เฮ้ย นี่มึงสงสัยพวกกูเหรอฮะ
ใช่ พวกเราอุตส่าห์ไปช่วยจะมาสงสัยพวกเราได้ไง
เปล่านะครับผมไม่ได้สงสัยนะครับ ผมแค่มาถามให้หายคาใจนะครับ
เกิดอุบัติเหตุที่ถนนหมายเลขสามรีบไปช่วยด่วน
รับทราบไปเร็ว
เอาเอาพี่ แล้วเงินเราหายไปไหนได้วะ ก่อนจะเกิดอุบัติเหตุก็ยังมีนี่ ต้องหายตอนที่เขาช่วยเราแน่ๆ
ขอนิ่งๆไว้นะขอนิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้ค่ะ
แล้ว
นิ่งๆค่ะนิ่งๆ
ใจเย็นนะครับ
เฮ้ย นั่นไง มันขโมยจริงด้วย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็ว
เร็ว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 
เฮ้ย เร็ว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 
ไป
โอ้ย ต้องรีบตามไปที่โรงพยาบาล น้องน้องน้อง น้องเป็นคนที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
น้องลองตรวจดูว่าทรัพย์สินของน้องมีอะไรหายไหม
ก็ไม่มีนะคะ
น้องลองตรวจดูดีๆสิ
สร้อยข้อมือกับสร้อยคอฉันหาย พี่รู้ได้ไง พี่เป็นคนเอาไปเหรอ
เปล่าผมไม่ได้เอาไป แต่มีคนขโมยไป
ขโมย ใคร ใครขโมย ฉันไม่ได้ใกล้ใครเลยนะ
ก็กู้ภัยไง
จะเป็นกู้ภัยได้ยังไง เขาช่วยฉันดีมากเลยนะ
ถ้าน้องไม่เชื่อน้องดูคลิปนี้ เพราะพี่ก็โดนเหมือนกัน
เฮ้ย หืม ทำกันเป็นกระบวนการขนาดนี้เลยเหรอ
โห พี่ ไอ้นี่มันรวยว่ะ เร็ว เฮ้ย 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 เฮ้ย
มากันเร็วจริงๆนะ เกิดเหตุแทนที่จะช่วยคนก่อน แต่ดันมือไวห่วงของมีค่าคนอื่น
เฮ้ยแล้วแกจะถ่ายทำไม
นั่นสิเราช่วยคุณอยู่นะ
ใช่ เธอไม่มีสิทธิ์มาถ่ายนะ
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์
เฮ้ย พวกแกสองคนที่เราช่วยชีวิตไว้นี่ แทนที่จะมาตอบแทนกัน จะมาแว้งกัดกันแบบนี้ได้ไง
ช่วยรู้ทราบเรามากกว่า ฉันถ่ายไว้หมดแล้วนะ ที่พวกแกขโมยของของเขา
อาชีพกู้ภัยเป็นอาชีพที่มีเกียรติ แต่พวกแกทำตัวไม่มีเกียรติเลย เอาของมีค่าฉันคืนมา ถ้าไม่งั้น วีรกรรมของพวกแกคนทั้งโลกได้รับรู้แน่
เออโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเราคืนให้ รออะไรอ่ะ เอาคืนสิ
นี่ค่ะพี่
แล้วลบคลิปด้วย
เรื่องมันไม่จบง่ายๆหรอกนะ ที่อยากให้ฉันลบคลิป ก็เอาของที่ขโมยก่อนหน้านี้ไปคืนคนอื่นเขาให้หมด ถ้าฉันรู้ว่าพวกแกยังทำอยู่ ฉันโพสต์ประจานคลิปแน่ พอถึงตอนนั้น พวกแกคงโดนคดีเป็นร้อย
โอเค โอเค เดี๋ยวเราเอาไปคืนให้ และสัญญาจะไม่ทำอีก
สัญญาคนเดียวเหรอ
ฉันสัญญาด้วย ฉันจะไม่ทำอีกแล้ว สัญญาเลย
ครับ ผมก็ไม่ทำแล้วครับ ผมขอโทษ
ดีมาก อ๋อ แล้วกาวที่ติดอยู่ที่มือพวกแก รีบไปเอาออกที่โรงพยาบาลเองนะ เพราะว่าถ้าช้ากว่านั้น อาจจะไม่มีมือให้กินข้าว
เฮ้ย พี่ ไม่เอานะ ไปแล้วพี่โอ๊ย
ไปดิ อังรออะไรอ่ะ ไป
เร็วดิ
ขอบคุณมากนะคะที่คุณบอกฉัน
เพราะเราเป็นผู้เสียหายด้วยกัน ผมเข้าใจความรู้สึกนั้น ผมไม่อยากให้ไปเกิดขึ้นกับคนอื่นอีก
ถ้าฉันไม่ได้คุณฉันต้องแย่แน่ๆเลย ดีใจที่ได้เจอคนดีๆแบบคุณนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ครับ